ไอ้เส้นเวียนหัวเหรอ เส้นเวียนหัว
อืมบีบมะนาวปุ๊บเป็นเป็นผัดไทยเลย
อ้าวจานนี่มันผัดไทยนะ ไม่ผัดซีอิ๊วไง แหมจานนี่
อืมอร่อยอร่อย สวัสดีเช้าอันสดใส ที่เรายังอยู่ที่มวกเหล็ก เดี๋ยวตามไปดู ชาวเต็นท์กันฮะ เมื่อวานมาก็ วุ่นวุ่นวายวายหาข้าวหาปลา กางตรงกางเต็นท์กัน ไปดู ชาวแคมป์เขาทำอะไรกัน
เออใช่คอยใจ แล้วเราจะต้องมีตรง เราเราไม่กินของกู
อืม
ไม่อยากจะเข้ากล้องเลยจ้ะ
อันนี้อันนี้ยาวใช่ไหมอันนี้เขาเรียกอะไร ตั้งชื่อยัง
ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้าน
มาดูบรรยากาศตอนเช้าว่าเขาทำอะไรกันครับ
ครับ
เขาบอกว่าอย่างนี้เคยเห็นจริงๆหน้าอย่างนี้เคยเห็นจริงๆเขาเขาบอก
โดโดตื่นยังครับ
มีการดริปกาแฟกัน
อืม
<laughs> ชาวเต็นท์ก็เป็นอย่างนี้นี่เอง เขาก็ต้องงัดเอาอุปกรณ์อะไรต่างๆของเขามาใช่ไหม
เขาเอามาอวดเรา
แล้วเขาก็จะส่งลิงก์
ลุงเขาเอามาโชว์เรา
เขาก็จะส่งลิงก์ต่อให้เราใช่ไหม
อืม
อ่าแล้วเขาก็อ่ะสิ
แต่เขามีไฟ เราหมดไฟ
<laughs> คือเราขี้เกียจ
เขารถมีไฟครับ
เนี่ย
เขาเสียบปลั๊ก
อ๋ออ๋อในรถในรถเขามีไฟ
ถ่ายไปเข้าไปอยู่ใน time machine
อือหือ
อืม อันอันนั้นคือเครื่องอะไรกัน เครื่องปั่นกาแฟ
หรือเปล่าน้ำปั่นผลไม้
อ๋อ
เออ ก็กระเป๋าเรากับกระเป๋าเขากระเป๋าเขาก็ดูดีกว่าปะ
อืม
โอ้โห
อ๋ออ๋อเมื่อกี้
นู่นไงพี่หนูดูดิใบนู้นที่ใส่มากาแฟ
เมื่อกี้คือปั่นเมื่อกี้คือปั่นกาแฟให้เป็นให้เป็นผง
ครับ
อืม
ปั่นกาแฟเป็นผง
แล้วก็เอามาดริป
เอามาดริป
แล้วทำไมต้องมีกาสองอันฮะอ๋อเอามาประชันกัน
อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่อันอันนี้ไฟฟ้าอันนั้นใช้
คนละบ้านกัน อืม
อ่าอ่า
เขาจะว่าของเราธรรมดาของเขาพิเศษ
ชุดนี้ชุดนี้เป็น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 ไฟฟ้า
เป็นไฟฟ้าครับ
อ่าของอนบ อันนี้ โบราณ
โบราณคลาสสิกคลาสสิก
ใช่
ไม่มีไฟเปิดไปที่ไหนไม่มีไฟครับ
ใช้ใช้ตั้งแต่
ไปที่ไหนไม่มีไฟ
ทริป
ได้ใช้แก๊ส
ทริปแรกที่เขาออกด้วยกันที่น้ำตกอะไรนะห้วยแม่ขมิ้น
เกม
ก็มีแบกแก๊สอันนี้อันนี้ไปด้วย
ใช่
อันนี้เกิดแล้วเหรอ
เกิดแล้วเอาไป
เกิดแล้วเกิดแล้ว
อุ้ยเตาแก๊ส
สองอัน
แล้วอันเล็กๆอ่ะ
นี้เกิดนานแล้ว
อยู่ก็ยังเอาไว้เป็นแบบ
อ่ะ
ปีปีปีหกห้าปีปีหกห้านะ
ด่วน
เอาไว้เสริมอันเล็กเอาไว้เสริม
แล้วแล้วเมื่อวานที่เล่าเรื่องในรถที่ว่า ไปถึงยอดเขายายเที่ยงแล้วไม่มีเตาแก๊ส
นั่นแหละ
<laughs> แล้วต้องวิ่ง
ไม่ได้เอาเตาแก๊สขึ้นรถ
ไม่ได้ไม่ได้เอาไว้นี่ไป ไม่ได้เอาวันนี้ไป
ไม่ได้เอานี่ขึ้นรถมั้งวันนั้นแล้วกับข้าวมันต้องมีต้องต้องใช้อะครับ
แล้วขับรถลงมาจากเขายายเที่ยง ไปซื้อแก๊ส
สี่สิบกว่าโล
สี่สิบโล สี่สิบกว่าโลไปซื้อแก๊ส
มาซื้อเตาแก๊ส
ซื้อเตาแก๊ส
วันนั้นเท่าไหร่ห้าร้อยคันสีแดงๆอ่ะ
อยู่ที่แมคโคร
แมคโคร
แล้วก็ขับกลับขึ้นไป
อ๋อแล้วเราไปเที่ยว
ไปแล้วกลับหนึ่งร้อยโล
เก้าสิบเอง
เก้าสิบเอง ไปซื้อเตาแก๊สอ่ะความหอมเริ่มเกิดขึ้นมาแล้วฮะ อืม นั่นเสร็จแล้วก็ต้อง มีเครื่องกรอง อ้าวอันอันนี้ อันนี้ก็มีนี่ นี่ไงอะไรนะ
อะไรครับอุปกรณ์ที่ใช่ครับ
เธอ ลืมเอาถุงขยะ
อะไรอ่ะของโบราณไงหมายถึงว่าอันเนี้ยอันเนี้ยมันเป็น
อ๋อใช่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 
coffee pot แบบโบราณ
เป็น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 กาเป็นกาต้มแบบ
ที่มันดันน้ำมันดันผ่านกาแฟใช่ไหม คือแบบเนี้ยผมว่าดีนะมันมันไม่เสียเวลาที่ต้องเอากาไปโรยๆแบบเมื่อกี้นะ
กาพอด อ๋อ
ใช่ นี่มันก็ได้น้ำแล้วก็เทออกมาเลย
feel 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 อารมณ์
ใช่
อารมณ์ขี้เกียจต้มครับอาจารย์เร็วหน่อย
ไปข้างบนเขาเรียกไปทานข้าวกันแล้วครับ
อะไรครับ
นะครับ บรรยากาศเช้าวันนี้ มองไกลๆก็เป็นหมอกฟุ้งนะเฮีย เป็นหมอกฟุ้ง แต่มันไม่เป็นหมอกแบบไหลๆเป็นก้อนๆนะ
อ๋อมันอันนี้เขาเรียกหมอกจมตัว
หมอกจม อนบกินกาแฟอยู่ วันนี้แม่ครัวมีอะไรบ้างครับ
อ่าแล้วอาลูกโตมาตักเอา อะไร
ข้าวผัด
ผัดแหนม
ข้าวผัดแหนม ก็จะมีข้าวผัดแหนมพี่โรสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มี ข้าวผัดแหนม แล้วก็นี่คะน้าปลาเค็ม
อืมคะน้าปลาเค็ม
และนี่คือ
อ่ากะหล่ำปีน้ำปลาใส่ไข่
กะหล่ำปีน้ำปลา ใส่ไข่ด้วย ลุงตู่เมื่อคืนเขากางเต็นท์ตรงนี้นะฮะ เก็บเต็นท์เรียบร้อย ไม่ใช่เปลี่ยนเปลี่ยนข้อความ ลุงตู่ไม่ได้กางเต็นท์นะฮะ
ใช่ค่ะอาจารย์
คุณยุ้ยกางเต็นท์ตรงนี้นะฮะแล้วคุณยุ้ยก็ตื่นมาเก็บเต็นท์ คนเดียว ไม่ได้ถ่ายตอนเก็บเต็นท์เพราะว่า
บอกว่าเขาสอนแล้วแล้วเขาก็ทิ้งเลย
<laughs> บอกว่าตื่นกันขึ้นมาใหม่ๆก็
ไม่มีอ่ะเขาไม่ได้สอนแบบ
ไม่อยากออกกล้องเท่าไหร่ เออ
สอนทีเดียวแล้วก็ปล่อยเลย
คือ อานพบอกอ่าไม่ต้องรอทานข้าวเพราะว่ากินกินกาแฟอยู่ เช้าเช้าเขากินกาแฟ
ต้มยำ
ต้มยำคุณแม่
ต้มยำไม่มีข้าวกันหมดแล้วลูก
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ
ทำให้เพื่อน
เราอยู่ในครัวนี้แต่เห็นครูตั๊กมาหลายคลิปแล้ว
อืม
มาดูเจ้าของครัว
อืม
เขารังสรรค์เมนูของเขาเองบ้าง กำลังจะทำอะไรครับเจ๊หน่อย
ผัดไทยค่ะ
ผัดไทยแบบไหนยังไงเนี่ย
ผัดไทยสามนาทีสามสามนาทีค่ะ
ไม่ได้ต้องผัดให้ถึงแปดนาทีนะคลิปผมต้องยาวแปดนาที
สามนาที
<laughs> เดี๋ยวกันสิ ใส่น้ำมันแล้วผัดไทยเนี่ยมันจะต้องมีซอสผัดไทยอะไรยังไง
ใส่น้ำมัน นี่ไงจ๊ะทำไว้แล้ว
ทำไว้แล้วอ่ะแล้วมันประกอบด้วยอะไรมั่งอ่ะ
อืม ประกอบด้วยหอมแดงน้ำตาลปี๊บน้ำมะขาม
หอมแดงน้ำตาลปี๊บน้ำมะขาม
อ่า
คนคนคูเลคูเลแล้วก็ได้มา
ได้
ใส่ถุงใส่กล่องเก็บไว้อืม
อันนี้แรกนะ หอมแดง
หอมแดง อ๋อเตรียมเครื่องไว้เรียบร้อยแล้ว มีหอมแดง
อ่า
เมื่อเช้าเห็นยืนหั่นเต้าหู้อยู่
เต้าหู้
มันไม่ใช่เต้าหู้เหมือนเหลืองๆนะมันเป็นเต้าหู้ญี่ปุ่นหรือเปล่า
ใช้ได้ใช้ได้แต่อันเนี้ยเขาเขาไม่ได้ชุบขมิ้น
เหมือนกัน อ่ะเขาไม่ได้ชุบ
สีเหลืองๆก็ชุบขมิ้น
มันจะไม่เหลือง
อันนี้คือเต้าหู้ขาว
อ่า เพราะเห็นผัดไทยเวลาเราไปซื้อเขามันจะมีเหลือง
แต่เนื้อเดียวกันจาน
ๆ เนื้อเดียวกัน อร่อยเหมือนกัน
แต่ว่าอันเนี้ยเขาไม่ได้ชุบขมิ้นเหลืองๆก็ชุบขมิ้น
อืม กุ้งแห้ง
กุ้งลง
ที่กำลังผัดอยู่นี่กี่จาน
จานต่อจานค่ะ
จานต่อจาน
ค่ะ
อื้อหือ เคยเห็นสวยๆเดินไปหาเจออสนี่ ตอนนี้นี่คือชุดอยู่บ้านนะเพื่อนๆบอกกัน
จาน
ชุดแจ๋ว
โอ้โห
เพราะเมื่อเช้าก็เห็นถูบ้านด้วยชุดนี้แหละ กวาดบ้านก็ชุดนี้แหละ
กวาดบ้านถูบ้านก็ชุดนี้ อืม ไข่
ใช่ ไม่ห่อใช่ไหม ไม่ต้องห่อไข่
ไม่ห่อจานอืม
ผัดไทยเอามาดูเนี่ย เจ้าของครัวก็ถ่ายมั่ง
อ๋อ
เห็น
ไข่ใช่ไหมคะอ่าใส่ครบกวาดเข้าไป
เส้นที่เตรียมมา
เส้นมา
น้ำใส่ เป็นน้ำเปล่าก่อน
น้ำเปล่าค่ะ เอาให้เส้นมันอ่อนก่อน
เส้นมันอ่อน นี่นี่เส้นเล็กหรือเส้นผัดไทยจริง
เส้นเล็กจานหามันไม่มีเส้น
ๆอ่าแต่ผมชอบกินเส้นเล็กนะ
แล้วก็น้ำส้มนิดหน่อย
น้ำส้มสายชูนิดหน่อย
น้ำส้มเราเป็นน้ำส้มหมักนะ
น้ำส้มหมัก
อืม เอาให้เส้นเวียนหัวก่อนอาจารย์
ฮะ
เอาให้เส้นเวียนหัวก่อน เส้นเวียนหัวก่อน
<laughs> ไม่ใช่เวียนหัว
อืมหมุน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 
น้ำซอสมาแล้ว น้ำซอสก็ทำเองใช่ไหม
น้ำซอสทำเองค่ะ น้องเอาพริกลงหรือเปล่าพริกไหม
นิดเดียว
อืมมีถามลูกค้า
นี่เดียวกินอะไรก่อน
อืม
อยากกินข้าวผัดแหนมกุตักไปละ ใช่
อะไรนะ
ไฟถั่วงอกเตรียมอยู่นะ
ได้
ลงไป
ใช่
กุยช่าย
ผัดไทยสามวิไงเห็นป่ะอาจารย์
ผัดกี่จาน
จานสองจาน
แล้วผัดกี่จาน
สามจาน
สามจาน จานละสามวิ
สามวิ
ผัดทีเดียวสามจานก็ไม่ได้
ผัดเจียวสามจานกระทะ
ไม่เป็น ไม่ตามสูตร
ไม่ตามสูตร
อีกจานหนึ่ง อ่า เรียบร้อยนี่
นี่เลยเลยผัดไทยข้าวผัด
ใช่ ผัดสามจานก็ไม่ได้มันผัดทีละจาน
ผัดทีละจานผัดพร้อมกันไม่ได้
เดี๋ยวไม่ไม่เป็นไปตามสูตร
ใช่ครับ
เดี๋ยวมันจะเกินมันจะ
มะนาวอ่ะ
เดี๋ยวให้อาจารย์เขาชิมก่อนป้อม
เอามะนาวไหม
เอาจ้ะ เราไม่ใส่พริกด้วยเหรอ เผ็ดบอก
ไม่เผ็ดแค่เอาพริกป่น
เออพี่เอาเทียบพริกช่วยเข้าพริกป่นเพิ่ม
อ่ะมาดู จานต่อไปจะเหมือนจานที่แล้วไหม
อร่อยทุกจานจำสูตรไม่ได้อาจารย์
ไม่ใช่ไปกินตรงโน้นหรือเปล่าเราก็ไป อันนี้ของเงาะไม่เหรอ ไม่ตรงนี้ไง ไปทางนี้ แล้วข้างล่างกินกันแล้วเหรอเขากินกันหมดแล้วอาจารย์กินกันหมดแล้วทุกคนแล้วเหรอครับ
หอมแดงค่ะ
เรียบร้อยแล้วครับ
ก็นี่ของแม่
ที่เขามาด้วยกันข้างล่างก็เรียบร้อยหมดแล้ว
ใช่ใช่ใช่ครับ
ของฟ้านี่ไง
ไม่นั่งกินตรงนู้น
ตรงนี้ดีกว่า
เขาจะกินตรงนี้ไม่ได้กินตรงนู้น ยังทอดไส้กรอกให้ไม่เสร็จนะ
อืม กินทิ้งว่าเอาทิ้งมาเลย
ฮะ
กรอบทิ้งมาเลย
เอาทิ้งด้วยโอ้โห
อืม กินแล้วให้อร่อยเลย
หวานไปไหนเนี่ย
ไม่หวานนะไม่หวานเลย ที่เขากินหวาน
เจ๊หน่อยเราอยาก
เสร็จแล้วเหรออาจารย์เสร็จแล้วคุณตั๊ก
นะ
ทำเสร็จแล้วเหรอ
อืม
นี่
คัดลายมือเสร็จแล้วเหรอ
paper อะ paper เธออะ
แค่นี้เอง
เหรอ
น้ำตาลสัมผัสน้ำตาลเฮ้ยหน่อยน้ำตาลไปไหน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องซื้อของที่ดีกว่า น่ารัก
น้ำตาลไปไหน
นี่ไงน้ำตาล
ไชโป๊
อ๋อเห็นนี่ละ
ไชโป๊แบบสับ
ป้อมหยิบไข่ใบ
พริกพริกป่น
ขอบคุณครับ
พริกป่นมีแล้ว
ป่นนะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย บ้องน้องก่อนเรื่องกดนะ
ไปไหนอะพริกป่นนู่นเหรอ
อืม
แล้วเนี่ยอย่างนี้ใช้ได้ปะ
ได้
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
ได้ค่ะ
ไม่เป็นไรไม่ได้เลย ผมได้ทั้งนั้นน่ะ ผมผมได้หมดนะผมได้หมด น้องมาป่ะ
หวานเจี๊ยบ
เส้นเรานะมาดูวิธีการ วิธีการทำให้เส้นเวียนหัวในกระทะ
เพราะเราทำน้ำซอสไว้อะ ใครก็ทำได้หมดจาน
นี่คืออะไร
ผมมาทำไม่ได้ เพราะผมยังไม่ไม่เข้าใจว่า ถ้าเป็นผมนะผมก็ต้องเอาเส้นไปลวกน้ำให้เรียบร้อยก่อน
อ่ะ
มีข้าวด้วย
อ๋อถ้า
<laughs> นึกออกไหม
ถ้าลวกน้ำเส้นลวกน้ำเลยมันจะกอดกันเป็นก้อนจาน
ก็นั่นไงแต่เราไม่รู้ไงว่า
ไม่อยู่ ไม่อยู่
อ้าวแล้วมันจะทำแบบเนี้ยเอามาวนๆทั้งทั้งที่มีไข่มีอะไร
สองจาน
ผัดไปแล้วอย่างเงี้ย
อืมสองจานก็มา
เออลืมใส่น้ำส้ม
รอไส้กรอกก่อน
อ๋อ
เพื่อ
ใส่น้ำส้มเพราะว่าอันนี้มันน่าจะ
รสชาติ
อ่อน อ่อนอ่อนเปรี้ยวนิดนึง
หรือทำให้เส้นนุ่มอ๋อรสชาติไม่ได้ทำให้เส้นนุ่ม
ใช่ไม่เกี่ยว
ใส่พริกอะไร
พริก
ได้
โอ้โหจานนี้เขา request เผ็ดนะ
ของเพื่อนเราต้องรู้ว่าเพื่อนชอบกินอะไร
อืม อืม เดี๋ยวต้องบอกกระซิบให้เพื่อนๆฟังนะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
ถั่วงอกมาเพื่อนใส่
ไม่ไม่ได้นัดหมาย พี่พี่พี่อะไรนะคนนี้พี่อะไรนะ
ไม่ใช่ พี่ป้อม
พี่ป้อมเพื่อนเจออสเนี่ยเรียนห้องเดียวกับเจออสตอนปเอ้ยเจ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 หน่อย
เปล่า ไม่ใช่
เพื่อนเจ๊หน่อย เรียนห้องเดียวกับเจ๊หน่อยที่พันนิลำเนิน ปรากฏว่าเป็น อะไรกับคุณยุ้ยนะ
เพื่อนบ้านคุณยุ้ย
เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนกับน้าคุณยุ้ยเป็นเพื่อนน้าคุณยุ้ยแล้วอยู่บ้านใกล้กัน
อ่า
ไม่เคยเจอกันมาเจอกันที่นี่ <laughs> และทั้งน้าทั้งหลานเรียนพาณิชย์ราชดำเนินเหมือนกัน <laughs> เรียบร้อย
เอาให้จานชิม
เอาจะไปแย่งเขาทำไมไม่กิน
แค่ชิม
เอาให้ชิม อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
หมดสีเปล่าวะ
อืม มันก็อยู่ที่เคล็ดลับอยู่ที่ตัวนี้แหละ
อืม
ชิมใช่ไหม จะชิมก็ต้องถ่าย อืมบีบมะนาวปุ๊บเป็นเป็นผัดไทยเลย
อ้าวจานนี่มันผัดไทยนะ ไม่ผัดซีอิ๊วไง แหมจานนี่
อืมอร่อยอร่อย เออพอโดนเส้นเยอะๆมันเปรี้ยวเปรี้ยวจากน้ำ
ใช่
น้ำ
ขามเปียกครับ
มะขามเปียก จะพูดมะขามป้อมเลยเมื่อกี้
มาก่อนแล้ว
นี่ฮะ บรรดาแขกผู้มีเกียรติที่มาชิมผัดไทย
เรียบร้อย
เรียบร้อยเรียบร้อย
ผัดไทยสามวิ
สัมภาษณ์ สามวิ
สัมภาษณ์ก่อนเร็ว
สัมภาษณ์
อร่อยไหมครับ
กินได้กินได้ไหมครับ
กินได้ไหมครับ
<laughs> ได้จริงอยู่
กินอยู่ค่ะอร่อย
อร่อยอร่อยแต่เจ๊หน่อย เราไม่มีถั่วป่นใช่ไหม ก็แล้วแต่ชอบเนาะ
มีก็
แล้วแต่ชอบ
เอาไปป่นเองนะ
อืม
ไปป่นเองนะ
เอาเอามือทุบๆแล้วโรยไป
อ่า นี่ถั่วถั่วทองการ์เด้นด้วยนะจาน
อืม
โถจานพูดแล้วตอนเขาจะกินหมดแล้วเนี่ย เขาจะหมดแล้วเนี่ย
ลืมเหรอสรุปว่าลืมใช่ไหม
ลืม
ลืม ก็ใส่เป็นเม็ดๆไปเลยมาโรยหัวจานเคี้ยวเอา
จาน ได้ขนาดนั้นเลย
อืมอ่ะตามสามโป๊บ ไหนๆก็ก็เขาบอกแล้วไงอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ไง ก็เลยลืมถั่ว
รู้ป้อมเอาอยู่แล้วเนี่ย
อยู่ได้ไหม
ป้อมชอบ
นะ ถั่วมาแล้วถั่วมาแล้ว เบาเบามือไว้ก่อนครับเบรกมือไว้ก่อนครับถั่วกำลังมา <laughs> อืม
เอามานี่มา
ไม่ยอมด้วย อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้เครื่องไม่ครบ
ต้องใส่
โอเคประมาณนี้ขอบคุณเจ๊หน่อยครับเจ้าของครัวตัวจริง
ค่ะ ค่ะ
ไป เห็นไหมสิบสองนาทีเห็นไหม ผมดึงให้สิบสองนาทีจนได้